โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกโค้ดกันนะครับผมก็เป็นโค้ดในเว็บ VIP Store Shop นั่นเองนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวให้ทุกคนเข้าไปที่เติมโค้ดกันเลยนะครับ ก็สำหรับโค้ดวันนี้นะผมก็เป็นรหัสนี้เลยนะผมก็สามารถกรอกตามผมได้เลยนะครับทุกคนก็เป็น VIP RTGY 2นะครับทุกคนกดตรวจสอบไปเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนการแลกโค้ดสำเร็จนั่นเองนะครับทุกคน จะเข้าไปดูที่บัญชีผมก็ เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโค้ดฟรีของเรานั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่บริการกันต่อเลยนะครับ ก็สำหรับบริการผมก็เป็น ID นั่นเองนะผมก็ใครสนใจ ID ไหนนะผมก็มีให้เลือกมากมายนะครับผมก็ส่วนราคาจะอยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะผมก็ลองดูนะครับผมสนใจอันไหนก็ลองจัดดูได้นะครับ โอเคนะผมก็เดี๋ยวมาดูกันที่ สุ่มเพชรนะผมก็เกมสุ่มเพชรนั่นเองนะครับสุ่มครั้งละ39นะครับคุ้มครับสูงสุด690นั่นเองนะครับ ใครสนใจ ตรงส่วนนี้ก็ลองจัดดูได้นะครับสุ่มครั้งละ39นั่นเองนะครับ โอเคนะผมก็ใครที่เติมเงินนะครับผมก็สามารถเติมในทางช่องทางนี้เลย นะครับ ส่วนคนที่เติมไม่เป็นก็จะมีคลิปโยสอน เติมเงินนั่นเองนะครับผมอยู่ทาง ด้านล่างเลยนะครับสามารถกดเข้าไปดูนะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนในคลิปก็จะสามารถเติมเงินได้นั่นเองนะครับทุกคน โอเคนะผมก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบายครับ